ชี้แจงหน่อยนะการที่มึงบอกว่า กูเข้าไปเอาเสื้อในบ้านมึงอะ หรือไปเอาของในบ้านอะ มึงเป็นคนบอกว่าให้กูเข้าไปเอา และอย่างนั้นกูจะรู้ได้ไงว่าของมันอยู่ตรงไหน นะ เพราะมึงกินเหล้าอยู่ ที่ สายเอเชียอยู่เพราะกูจะรีบกลับมึงบอกว่าลูกมึงอยู่ที่บ้านนะ กูเข้าไปก็ไปเอาเสื้อนะ แล้วสั่งกัน10ตัวกูก็สั่ง10ตัวไม่ใช่สั่ง2ตัวนะ กรณีนี้ มึงก็ถามไอ้ทอมแต่มันพูดความจริงไหมนะอย่างไงทอมเขาจะมีเสื้อ มาพร้อมกูเหรอเสื้อ FC อ่ะ แล้วกูไปไม่ใช่ไปกันแค่2คน มันมีคนโตอีกคนนึง เขาไปกับผัวเมียเขาแต่กูไม่เอ่ยชื่อ อันเนี้ยเขารู้ว่าอะไรคืออะไร อยู่ดีๆคนจะเดินเข้าไปในบ้านคน แล้วไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหน จะเข้าไปได้ไง และเด็กมันก็อยู่บ้าน นะ เพราะลูกมึงเป็นคนบอกเสื้ออยู่ตรงนี้ นับเอาไป นะ มันไม่ใช่รายได้รายอะไรนักหนาหรอกแค่ออกมาอธิบายนะ อยู่ดีๆคนจะเดินเข้าไปในบ้านได้ไงถ้าไม่มีคนเจ้าของบอกให้เข้าไปอ่ะ การพูดอะไรก็พูดตรงๆหน่อยดิ รู้กันอยู่แก่ใจ ไม่ใช่ว่ามาโจมตีกูอย่างเดียว พอเรื่องนั้น ไม่จบ ก็เอาเรื่องนี้มาต่อเพื่ออะไร และฝากไว้คิดอย่างหนึ่ง ขนาดกูเป็นอย่างนี้ แล้วมึงจะเหลืออะไรฮาคิ มึงคิดมั่งไม่ใช่กูอย่างเดียว หรือคนรอบข้าง นะ ซึ้งไหม โตกันแล้ว ต้องประจานนู่นประจานนี่หรอกถ้าประจานมันไม่มีการหมดหรอก